แล้วมันกดตรงไหนอะเตง
กดที่หัวใจของเรานะจ๊ะ
เอ็งกลัวอะไร กลัวไฟมันดูด ไฟมันไม่ดูดหรอก อ๋อแล้วเพราะอะไรอ่ะ พลังความรักของฉันปกป้องเธออยู่ งั้นเขาเป่าให้เตงนะ
ได้จ้า
เย็นไหม
เย็นความรักมักเย็นเสมอ
ชายเรามาตีแบดแต่งตัวอย่างนี้หรอ
ใส่แบบนี้เหรอครับน่ารักมุ้งมิ้ง
มันเข้ากับลี่เหรอ
ใส่แบบนี้เพราะรี่เป็นคนน่ารัก
เกินเบอร์
เบื่อพวกรักแฟนเกินเบอร์เว้ย คนดูไม่รู้หรอกว่าฉันคือใคร <laughs>
ชายคนเยอะอะไม่มีที่ตีเลย
ตรงนี้ก็ได้จ้ะ แต่เองเลือกเลยเอาไม้แบตอันไหน
เขาเอาอันไหนก็ได้มันเหมือนกัน งั้นเขาเอาอันนี้
โอเค
รักแฟนเกินเบอร์เสียจริง ปีศาจแดงไม่ชอบด้วย ไปแกล้งมันหน่อยดีกว่า
เตงรับนะ
มาได้เลยจ้ะ
เราต้องหลอกมัน อุ๊ย อุ๊ยเต็มหน้าเลย
ขอโทษเขาตีแรง เตงเขาขอโทษ
ไม่เป็นไรจ้า
เดี๋ยวเสิร์ฟอีกทีเบาๆ
จ้า อ้าว
เราต้องหลอกมันให้ได้อุ๊ย
เตงเสียงอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยไปเสิร์ฟอีกลูกนึงครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอุ๊ยอ่ะโดนหัว
เปล่าเปล่า
เตงมาเปลี่ยนกันเสิร์ฟ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเขาตั้งใจรับ
รอบเนี้ยจะหลอกให้ฉี่ล่ะโอ๊ย
เตงได้ยินเสียงแล้ว เตงได้ยินเสียงอะไรเปล่า
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เขาว่ากลับเหอะ
ก็ดีเหมือนกันนะ เขาว่าไปห้องเพื่อนก็ได้
งั้นเราเก็บลูกแบตแล้วไปหาเจ้าโลกัน
เออเขาว่าคิดงั้นแหละแต่เอง
ฝากไว้ก่อนเถอะวันเนี้ยไม่ใช่วันของปีศาจแดงว้าโอ๊ย
เตงลูกแบตหลุดมือ
หลุดได้ยังไงอ่ะ
เมื่อกี้มันแกว่งแกว่งแขนแล้วมันกระเด็นน่ะ
เฮ้ยตั้งใจวะวะ ปีศาจแดงอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
เดี๋ยววันหลังเขาพาไปตีแบตในยิมลมไม่แรง
สัญญานะ
จ้ะ
เฮ้ยเขารู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตัวเองคิดเยอะหลอนหรือเปล่า
ว่าเขาเหรอ
เปล่า
ผู้กำกับก็ยังไม่จบซีนนี้สักทีฮะทำไมยังไม่จบโอ๊ย
เจ้าอ้วนให้คำปรึกษาจะได้เรื่องไหมเนี่ย ถ้ามาปรึกษาปุกกี้นะสำเร็จไปนานแล้ว
เรามีเรื่องจะปรึกษา
ปรึกษาถูกคนแล้ว
คือเมื่อกี้ แบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย
มีคนเคาะประตู
ไม่ใช่ อีกครั้งหนึ่งนะแล้วมันแบบกึกกึกกึกเลยอ่ะ
อ๋ ไก่มันผงกหัวกึกกึกกึก
ไม่ได้อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะกึกกึกกึกอ่ะ
อ๋อโอ๊ยไม่รู้เว้ย
โอ้เธอรู้แผ่นป้าแทงหัวสามครั้งอ่ะ
เออก็แค่นั้นแหละโหแล้วไปเอาหน้ากากอะไรมาใส่ไหนใส่ดูดิ
เนี่ยเราใส่แบบนี้แหละ พอเราใส่หน้ากากแบบนี้แล้วมันก็กึกกึกกึกเลยอ่ะ
ใครทำเองอะ
คู่รักเกินเบอร์
มันอีกแล้วเหรอ
โลฉันมาหา ทำไมทำหน้ามันหมาป่วยงั้นน่ะเฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังอะ
ไม่มีไม่มีอย่าไป
มีพิรุษนะ
เอ็งทำฉันเจ็บแสบมากนะ
ฉันทำอะไร
เฮ้ยมันไม่รู้นี่หว่าว่าเราเป็นปีศาจแดง
ดูเรื่องอะไรกันอยู่อะ
นี่ไงเรื่องนี้คู่จิ้นสนุกมากเลย
เออใช่นางเอกเขาน่ารักมากเลย
น่ากระทืบอะดิ
นะอะไรนะถ้าพูดแบบเนี้ยแฟนฉันอยู่เจอแน่
เก่งจริงๆแล้วมาสลอนอะไรห้องฉันเนี่ย
จะชวนไปเล่นด้วย
ไม่เล่น
ไปห้องนางเป็ดกัน
ไม่ไป
ถ้าใครไม่ไปแสดงว่าอิจฉาความรักของฉัน
งั้นฉันไปก่อนเลย
รอนอิจฉาเหรอ
ไม่เว้ย ทำร้ายฉันขนาดนี้เลยเหรอฉันแค่พ่นลม
ไปห้องนางเป็ดเร็วเอ็งอิจฉาความรักมันเหรอ
ไม่เว้ย
งั้นก็ไปกันได้แล้ว
อ้วนไวๆดิแฟนหิวข้าว เป็นไงบ้างจ๊ะถึงห้องน้ำเป็ดหรือยัง
เลี่ยน
ถึงแล้วจ้ะมาได้เลย ทำไมรถขยะวิ่งผ่านหน้าเหรอ
เปล่าหล่นเลียนเว้ย
ทุเรียน
โอ้ยไม่ใช่เว้ยเหม็นความเลี่ยนเหม็นความรัก
หิวข้าวแล้วว่าปวดท้องไม่หมดเลย
เฮ้ยไส้จะขาดแล้วว่ารีบมาส่งนะ
ตามที่โลมันว่าเลย
ฮะ
แค่นี้นะจ๊ะตาเอง
จ้า อุ้ยถึงห้องพอดีอ้วนไว้ดิแฟนหนูหิวข้าว แล้วจะปิดไฟทำไมเปิดดิ โอ้ย เจ้านี่ตลกมุกมืด
เอาไปกิน
เฮ้ยพูดดีๆดิ
เอาจะลองกินไปแฮร์รี่เชิญกินครับ
เอาสองมาตรฐานอะ
ให้กินฟรีก็ดีแค่ไหนแหละเห็นมันเป็นเพื่อนแฟนนั่นน่ะ
จ้าขอบคุณจ้าแฟนเพื่อน
ดี
แล้วซ่อมฉันไปไหนอะ
คุณไม่มีครูไม่ต้องเอาซ่อมหรอก แกกินไปไม่ต้องแพร่ม
ใช้รีดแกะไม่ได้อ่ะ
โอ้โห อยู่กับแฟนนี่แกะกุ้งแกะกล่องไม่เป็น เกินเบอร์ตอนกินหมูกระทะนี่จกเอาจกเอา
ไม่ต้องพูดอย่าเอาความจริงมาพูด
เฮ้ยแฟนผมไม่ทำแบบนั้นไม่ต้องแพร่ม
โอ้ยปกป้องกันเกินไป
โอ้ไม่ต้องแพร่ม
นี่จะเชิญกิน
มีช้อนคนเดียวก็กินได้เว้ย
ชายลี่ขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไรเจอ
ลี่ลืมพัดลมหมีไว้ที่โรงเรียนอะ
อ๋อไม่เป็นไรอ้วน วันเอ้ย
โอเคโอเคจะบิงโกแล้วกี้อ่ะ
เฮ้ยอย่าหัวเล่นดิวะ
ใช่เบาๆดิคนเขาใช้สมาธิ
อ้วน อะไรพัดลมผมอ่ะ
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
เอาแล้วพัดลมผมอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องแพง
เอาแล้วผมจะจ้างใครอ่ะ อ้วน
โอ้ยไม่ต้องยุ่งนี้เขากำลังจะโบกิง
อ้าว200
ครับ
ชายลี่ร้อนอ่ะ
เชิญครับพัดลมตัวใหม่
ไม่ต้องใกล้มากเจ้านี่เงินถึงงานเดิน
นี่ตัวเดียวกับที่โรงเรียนเหรอ
ไม่ใช่ครับมันตัวใหม่คนละสีกันลองแกะดูสิ
โอ้ยรำคาญเว้ยมันจะอะไรกันนักหนาวก็แค่แก่แค่นั้นแหละ
อิจฉาไง
บิงโก เอ้าลักกี้ไม่รอเลยอ่ะ
ใช่เอามา400ผมแพ้จะจ่ายไม่จ่าย
โอ้ยแพงจังวะความรักครั้งนี้
ตาเองเขาเสียดายเงินน่ะเอาไป
ไม่เป็นไรจ้า
โอ้ยเขาให้ก็รับไปเถอะเมื่อไหร่จะแกอยากดูแล้วเนี่ย กำมิกกำเมียนกลัวน้ำตาเทียนจะหยดเงี้ย
คำพูดเยอะจริงๆอุ้ยสีสันสดใสมีกี่ระดับเนี่ย1 2 3
โอ้ยรำคาญโว้ย
หัวมันร้อนต้องเอาเข้าไปจ่อ
เย็นปั๊บ
ออกปุ๊บ
โอ้ย เฮ้ยเย็นปุ๊บ
โอ้ยยังเป่าอยู่อ๋อฉันผิดเอง
พอกำลังจะกินข้าว
ก็เป่าที่ปาก
เราจะเป่าเพื่ออะไรเขามันก็ปิวอ่ะ ฉันหัวเราะกันแล้ว
งั้นเป่าหัว
ฉันเย็น
เอาออก
โอ้ย
อาเป่า
เย็น
ออก
โอ้ย เย็น ไม่ไปเล่นกับนางเป็ดมั้งอะ
ไม่ต้องให้มันมา
มันไม่กล้ามาหรอกยายรักแฟนเกินเบอร์
ฉันมาแล้ว มีหรืออันใหม่จะไม่โชว์
มันโชว์จริงๆ ฉันคนเดียวอยากเล่นที่ไหนล่ะปุกกี้ด้วยไม่ต้อง มันไม่กล้ามาหรอกฉันอยู่ใต้นี้
ฉันมาแล้ว
นั่นไง ไม่เห็นจะโดนหน้าเลย
เอาได้ดิ
โอ๊ยนี่มันพันผมฉัน
ก็ผมหล่อนไงไม่ใช่ผมฉัน
อ้าว
เอ็งแพ้ตั้งนานแล้ว
ใช่มากเลย
ฮะ
ใช่มาคบกับฉันแมรี่มันไม่อยู่
พูดว่าอะไรนะเพื่อนทรยศ
หยอกหยอก
แต่ถ้าฉันไม่อยู่จริงอะ
ก็แย่งแค่นั้นแหละ
ผมรักแฟนเกินเบอร์ผมไม่เลือกคุณหรอก
แต่เองร้อนไหม
เขารอที่ไหนจ้ะ กินไปยายช้อนอันเดียว
บุลลี่นะบุลลี่นะ
แต่เองร้อนไหมเป่าเขาเป่าเตงเป่าเขาเป่าเตง
โอ้ย สนุกไหมครับซีรี่ย์รักแฟนเกินเบอร์ตอน
พัดลมหมีที่ตาเองอยากได้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ